ในยามใดที่ ชาวพุทธหรือพุทธบริษัทสี่เริ่มประมาทในการดำเนินชีวิต โดยประการใดประการหนึ่งก็ตาม ไปปล่อยใจให้ไปตามกระแสกิเลสของโลก ก็ทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ย ที่เคยเฟื่องฟูก็หันมาฟุบแฟบ ในยามนั้นเราก็ต้องฟื้นฟูกลับคืนมาใหม่ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นภารกิจ ของพุทธบริษัทสี่ทั่วโลกเลยนี่นะจ๊ะโดยเฉพาะ บนผืนแผ่นดินไทยนี้นี่นะจ๊ะ เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว เพราะคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับของชีวิต ชีวิตของทุกทุกคนในโลก เกี่ยวข้องกับสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย อย่างมีเหตุมีผล และก็สามารถตรองตามได้พิสูจน์ได้ ด้วยเหตุด้วยผล